สวัสดีครับเกษตร Hotnews วันนี้พบกับผมยอดบารมีนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดตราดนะครับไปดูพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถรักษาโรคระบบทางเดินอาหารได้แต่ว่าใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนั่นก็คือต้นเปล้าตะวันนะครับติดตามรายงานจากคุณเบญจมาศอักษรนิตครับ
คุณบารมีคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่สวนเปล้าตะวันนะคะอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ ที่นี่นะคะปลูกต้นเปล้าตะวันไว้ไม่ต่ำกว่า 2,000 ต้นค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของเจ้าต้นนี้นะคะ สามารถเป็นยาสมุนไพรที่ใช้รักษาโรคระบบทางเดินอาหารได้เป็นอย่างดีค่ะ ครอบครัวพ่วงพีพาทีมข่าวชมสวนเปล้าตะวันที่ปลูกไว้กว่า 10 ไร่กว่า 2,000 ต้น หลังพบมีสรรพคุณรักษาโรคระบบทางเดินอาหาร อีกทั้งเป็นต้นไม้ที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
นี่คือใบยาที่เราคัดสรรจากต้นมาแล้วนะครับต้องคัดมีวิธีการคัดถึงจะเอามาใช้ได้
ปลูกอย่างน้อยกี่ปีก็
ปลูกอย่างน้อยก็ต้อง10 ปีขึ้นถึงจะได้ยาที่ดีนะครับ
เปล้าตะวันเป็นไม้พุ่มสูงไม่มากนัก เป็นพืชตระกูลเดียวกับเปล้าน้อย กิ่งจะมีสีชมพูอมแดงที่สะสมสารสำคัญ 2 ตัวด้วยกัน คือเปลาโนทอลและฟลาโวนอยด์ที่มีคุณสมบัติรักษาและสมานแผลในกระเพาะ ต้านสารอนุมูลอิสระ อีกทั้งเสริมภูมิคุ้มกัน ขยายหลอดเลือด และปรับสมดุลให้กับร่างกาย
ลักษณะโดยรวมเนี่ยถ้าเราไม่ได้สังเกตเนี่ยจะคล้ายๆกับต้นเปล้าน้อยเลย แล้วพอเราไปให้กรมวิชาการเกษตรมาทดสอบ DNA พืชถึงทราบว่าอ๋อจริงๆแล้วชื่อว่าเปล้าตะวัน จะเน้นที่การไล่ลมเป็นหลักเพราะเวลาที่เรามีปัญหาแน่นจุกเสียดลมเนี่ยเราก็ต้องเอาลมให้ออกก่อนเพื่อที่เราจะได้คลายความเจ็บปวดในท้องใช่ไหมคะแล้วตัวเปล้าตะวันเนี่ยจะเข้าไปรักษาอาการอักเสบแล้วก็บำรุงให้กระเพาะเราแข็งแรง
ครอบครัวพ่วงพีนำเปล้าตะวันผสมกับใบกระเพราแดง ตะไคร้และขิงแก่ สกัดเป็นยาสมุนไพรที่ผ่านการวิจัยจากหลายหน่วยงาน ไม่พบพิษเฉียบพลันต่อร่างกาย จนกลายเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดตราด ทุกวันนี้เตรียมขยายพันธุ์ปลูกเพิ่มเป็นร้อยไร่กว่า 20,000 ต้น และส่งออกเป็นวัตถุดิบไปยังต่างประเทศ สมศักดิ์ใจหานถ่ายภาพเป็นจมาศอักษรนิดทีมข่าวเกษตร Hotnews รายงาน